มะม่วงนะพี่น้อง ม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงเจ้าของเองล่ะ ปลูกเองพี่น้อง ล้างกันเด้อ <laughs> เปลือกออกกันพี่น้อง เปลือกออกกันจ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ลงข้างล่าง เสียงรถดังเลยพี่น้อง ได้ยินบ่ เพิ่นเฮ็ดกำแพง กำแพง รถเสียงดังจักหน่อยเด้อ ม่วงเฮาปลูกเองล่ะพี่น้อง มีอยู่สองต้น ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ นี่พี่น้อง น้ำดอกไม้สีทอง ตัดกินกันพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ไกลเนาะ บ่เห็น มาสิตัดกัน ลงพี่น้อง มีดไปก่อน เห็นปะ อันนี้เม็ดเด้อนี่ เม็ดน้อยๆ แปะๆ พี่น้อง เม็ดเล็กนิดเดียว นี่เด้อ มา มา มากินนำกันพี่น้อง มา กินมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยกันนะคะ กินด่างจักหน่อยกัน แต่บ่มีอันข้าวเหนียวดอกพี่น้อง เพราะว่าอยากกินหวานหลาย อันนี้ก็หวานแล้ว กินข้าวเหนียวนำ แต่เป็นเบาหวานพี่น้อง แซ่บ มืด มะม่วงของปลูกเองพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอาคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะพี่น้อง ไปหลายมื้อนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์การติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ่ได้กินอ่างดอก ย่านอยากนะ เออ